ไปเดินไปเลยมา ไปเลย เนี่ยมันบินอยู่เต็มเลย
นี่เหรอ
ไปอีกไปอีกมันไม่ต่อยหรอกครับมันไม่ใช่ผึ้ง ไปอีกเดินไปอีก เห็นไหมมันบินอยู่เต็มเลยเนี่ย สีดำๆเนี่ย ไปพ่อพาดูดูรูมันปะ ดินนี่ดูสิ แม่มันบินเต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่ มันเหมือนผึ้งแต่ว่ามันไม่ใช่ผึ้งหรอกลูก นั่นพอเจอรูมันแล้ว
อืม
พอเจอรูมันแล้วครับ
ไหน
ไปพาไปดู เห็นไหมครับนี่แหละครับ มันอยู่ในดินมันมีน้ำหวานด้วย
ไหน
นี่นี่มาดูรูมัน
ดูมันมีน้ำบางเหรอ
ต้องขุดไปครับถึงจะเจอรูเจอน้ำหวานมันนั่นไง
ไหน
เดี๋ยวมาอ้อมไปอีกทางหนึ่งเดี๋ยวก่อน เห็นยัง
ไหน
นี่รูมันนี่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  นี่นี่รูมันนี่ นี่เห็นไหมครับนี่มันทำปล่องออกมานี่ นี่แหละเนี่ย
เป็นไม้ตีดูเหรอ
อะไรนะ
ดู
รูมันนะ
ดูดูแบบนี้เหรอ
ครับครับเนี่ย มันทำปล่องออกมาเนี่ย
ดู
เห็นไหมครับ แม่มันบินเต็มหมดเลยเนี่ย ตัวนี้มันมีมันจะมีน้ำหวานอยู่ข้างในลึกๆถ้าเราขุดไปก็จะเจอ
รูดมานี่
อืม หืม <laughs> อันนี้จะมีน้ำหวานด้วยนะครับนี่
รูดรูดมานี่
อืม นี่
รูดรูดมานี่
นี่ อืม
รูดรูดมานี่
อันนี้คือปล่องมัน
รูดรูดมานี่
โอ้ย จะจับมันเหรอนั่นนะไหน <laughs> จับได้ไหมลูก
แต่ได้
หืม
จับได้
ไหนไหน
รูดรูดมานี่
อืมยกยกมานี่อ่ะ
รูดรูดมานี่
มันไม่ให้จับหรอก
เงียบ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวล่าเลย
มันก็หนีสิครับมันบินได้เนาะ นี่นะครับ
เงียบนะ เงียบ
ตอนเด็กๆเนี่ยพ่อชอบขุดอันนี้แหละ เอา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  พยายามมากเลย จะจับมันให้ได้ <laughs> จับยังไงได้มันบินอยู่ นี่นะครับตินตินพยายามจะจับนะครับ แม่มันที่กำลังบินอยู่
อืม
จับไม่ได้หรอกมั้งเพราะว่า ระวังเหยียบปล่องมันนะลูกนี่ปล่องมันตรงนี้เองเนี่ยอยู่ใกล้ขาเลยเนี่ย นี่มันมันมันไปหาน้ำหวานมาเอามาใส่ไว้ในรังของมัน ถ้าเราขุดไปก็จะเจอแม่มันก่อนจะเจอลูกมัน แล้วก็จะมีน้ำหวานมันอยู่ข้างในสุดเลยครับ โอ้ เอาเอาอย่าไปโดนนู หักกันเลย พอแล้วลูกอย่าโดนบันไดสงสารมันครับเดี๋ยวมันต้องทำใหม่อีก หักนิดหน่อยพอแล้วครับไป ออกมาเถอะ บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายรถบ๊ายบายรถนะ
เออเออบ๊ายบายยุกอืม
เดี๋ยวเจอกันใหม่รถ